คุณผู้ชมครับขับรถนี่ต้องระวังกันนิดนึงนะฮะเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาคนงานเนี่ยเขาเปิดฝาท่อเพื่อที่จะเข้าไปซ่อมท่อระบายน้ำครับปรากฏว่ามีรถคันหนึ่งขับมาแล้วเหมือนแซงอะฮะเราไม่เห็นว่าเขามีกรวยกั้นเพราะว่ามันมีท่ออยู่นะฮะตกลงไปทั้งคันเลยครับท่านผู้ชมฮะและมันลึกไปถึงหกเมตรโชคดีเหลือเกินนะฮะคนขับไม่เป็นไรนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนตีสองที่ผ่านมานี่ท่านผู้ชมพอมองออกไหม ข้างล่างเนี่ยนะฮะท่านผู้ชม รถทั้งคันตกลงไปเลยครับ วอลโว่รุ่น เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ นี่ท่านผู้ชมคือจำได้ไหมเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนมีคนแชร์กันในออนไลน์ขับวอลโว่แล้วเหมือนไปชนกับอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
อืม
แล้วคนขับเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยแต่รถนี่พังยับเลยมารอบนี้อ่ะท่านผู้ชมลองดู ว่าคนขับเขาจะเป็นยังไงวอลโว่เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ตกลงไปในหลุมเนี่ยนะฮะลึกประมาณหกเมตร
โอ้โฮ หกเมตร
เป็นถนนสรงประภาขาเข้านะฮะเขตดอนเมืองนะครับคนขับเนี่ยเป็นผู้ชายวัยหกสิบปีพอรถเนี่ยตกลงไปฮะคนงานอยู่นั้นกันเต็มเลยรีบลงไปช่วยคนที่ติดอยู่ในรถออกมาได้สำเร็จนะครับคือคนเนี่ยออกมาก่อนสภาพของคนเนี่ยคือบาดเจ็บเล็กน้อยโอ้โหรถนี่ก็พังยับเหมือนกันนะเพราะว่าหน้าเนี่ยขูดแล้วก็ลงไปกระแทกด้านล่างนะฮะอันนี้คือคนเนี่ยออกมาแล้ว
อืม ค่ะ
อยู่ที่ว่าค่อยๆเอาเครนเนี่ยมานำรถขึ้นมาครับท่านผู้ชมฮะ เหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมฮะ ทางเจ้าหน้าที่ที่เขาซ่อมอยู่เนี่ยเขาเปิดเผยว่าบริเวณจุดดังกล่าวนะครับอยู่ระหว่างการวางท่อประปาของการประปานครหลวงครับเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาต้องเปิดฝาท่อเพื่อลงไปวางท่อประปาครับเขาทำกันมาหลายคืนละส่วนใหญ่ทำดึกๆมันจะได้ไม่ไปรบกวนการใช้รถใช้ถนนกันเขาก็จะกั้นนะฮะเอากลวยไปกั้นกันตั้งแต่ประมาณสี่ทุ่มถึงตีสี่ ทำจนกว่าจะเสร็จนะฮะและทุกครั้งที่เขาทำเขาก็มีระบบของเขาอะนะฮะปิดถนนฝั่งขวาสองช่องทางเปิดให้รถเนี่ยผ่านได้คือช่องทางฝั่งซ้ายก่อนเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เนี่ย คือทำเสร็จแล้วของเมื่อคืนที่ผ่านมาเสร็จแล้วเขาจะค่อยๆขับรถเครนคันนี้แหละฮะค่อยๆขับมาเพื่อที่จะมายกฝาท่อไปปิดท่านผู้ชมพอนึกออกใช่ไหมฮะแต่ระหว่างที่รถเครนเขามาช้าๆฮะค่อยๆมาค่อยๆมารถวอลโว่คันดังกล่าวก็คงไม่รู้ว่าทำไมขับช้าจังเลย ก็เลยเร่งแซงไปเลยฮะ
อืม
พอแซงเนี่ยก็กลายเป็นว่าแซงอยู่ในช่องทางที่มันมันมันถูกเปิดอยู่อะฮะ
อา
คราวนี้ลงไปทั้งคันเลยครับท่านผู้ชมฮะแต่เคราะห์ดีจริงๆนี่ ยังขึ้นมาได้ได้รับบาดเจ็บไม่หนักนะครับท่านผู้ชมฮะแต่คนขับก็บอกว่าตกใจนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
เออ ถนนหลายเส้นในกรุงเทพนะคะ ก็มีการก่อสร้างอยู่
ใช่ใช่แบบนี้แหละ
ต้องระมัดระวังในการขับขี่ให้มากเลย
อืม